เดี๋ยว เขาต่อก่อนซะเนาะ โอ้ ใหญ่ โอ้ ใหญ่ โอ้ ยี่สกใหญ่บัดนี้ โอ้ย หมากใหญ่บ่ละเท้า <laughs> หมากใหญ่หมากน้อย
กินเบอร์ล่างกับหมากใหญ่เบอร์ 7
<laughs> ใหญ่ใหญ่ ของไปแล้ว
ของไปแล้ว
ของทุนไปแล้ว ไปเบิดทุนแล้วนั่น เออ ไปเลย ไปเลย เออ ไม่ได้ตัวเด้อ สามทุนเดียว
ดึงขึ้นมานำกันโลด
มา มา ใหญ่ใหญ่ ปลาใหญ่
ตัวนี้บ่ทันถืก หัดเข้ามาก่อน ตัวนี้บ่ทันถืก
เฮ้ย สกใหญ่ มันคือปลาบึกบุนี่ อุ้ย จังบักสัง อย่ามันขาดเด้อ
เจ้าดึงมาซอยเราให้เป็นหยัง
ว่าอย่ามันหลุดเนาะ <laughs> สิพาเขาหลุดเนาะ เอายังไง <laughs> อ๋อ เอ้ย ไปเลย เฮ็ดดี เฮ็ดดี ไปเลย ไปเลย เอ้ย เอ้ย แอวดีแท้ เอ้ย มันสิง้างเด้อลูกพี่ เฮ็ดแข้งหลาย
พี่นุตัวนั้น นุเบอร์ 7 อ่ะ
เออ อัดกลางคักมาดิ ฮะ
ลากเสียงลงเลย
เออ ใหญ่ๆ ปลาใหญ่ ไป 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 อุ้ย หวานแน่ หวานแน่ ทุนร้อยทีนี่
ร้อย
ทุนขนาดนี้นะ
ทุนร้อย
ทุน
เออ
ห่วย มันกินใหญ่แล้วครับ
แนวตักสมถุยมาแล้ว โอ้
พอดี พอดีละ มาแล้ว มาแล้ว ไปยังอยู่ครับ ท่านมีตัวไง
เฮียดีเด้อ หวานอย่างนี้เอา
ยังแรงวะ
เครือพ่วงวะ แนวตักเด้อ โอ้ กินใหญ่ กินใหญ่
โอ้ มาแล้ว มาแล้ว อีสบใหญ่
อีสบใหญ่ โอ้
รถถัง มาแล้ว มันหลากมาน่ะ มาพอดีเลย
โอ้ อีสบใหญ่วะ เฮ้ย สิได้ไหม
รถถัง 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 ถังกินทุน
มาแล้ว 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 เว้ย เสือมาแล้ว เสือ เอ้ย จักโลละบัดนี้ เอ้ย
อายะ
อายะ เฮ็ดดีจังบักสังวะนี่
โอ้ย ยี่สก
เอ้ย
เจ็ดเลยนั่น